พามาสวนพี่น้องเบิ่ง มันบ่มีเวลาสิตัดอันนี้ออก เนี่ยจริงๆแล้วเราต้องตัดออกให้หมดค่ะ ดอกไม้มันจั่งสิตุ่มขึ้นมาหลายเนาะ เพิ่นว่านั่นแหม บัดบ่มีเวลาออกมาตัดเนาะ นี่ค่ะ สวน สวนพิการ <laughs> สวนพิการ เอาจอเอเจพี่น้อง อันนี้สวยๆเนาะ เบิ่งผักใส่แหนะกับตะไคร้ นี่ค่ะ มื้อนี้ได้ดินมาแล้วถุงหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวสิจัดการอยู่ อันนี้ผักอีตูเด้อนี่เด้อ โอ้ยมันแดดแดด ผักอีตูเด้อพี่น้องนี่ อันโดนโดนทั่วสิได้ซ้ำนี่ มันบ่ขึ้น มันมันหนาว บัดนี้พอมาอยู่นี่อากาศร้อน พี่การก็เลยตัดยอดมันออกให้มันแตก พอแต่ได้แค่นี้ล่ะพี่น้อง ว่าสิออมไข่ปลา อยากให้มันใหญ่มันก็บ่ใหญ่จักเที่ยพี่น้อง เบิ่งดู อันนี้กำลังอันเพิ่งเทลงมาใหม่ ในผักอีตูกับในผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ แดดแดดเบิ่งพี่น้อง สิให้เบิ่ง แดดคักแดดแน่บ่ สองทุ่มเด้นี่ แดดแห้ง ดอกไม้ก็สวยสวยพี่น้องเบิ่ง ดอกไม้ ดอกไม้มีสามกระถาง โอ้ยมันสิบ่เห็นหุ่งดอกนี่มันแดดย้อน อัน อัน อันนี้ดอกอัน ดอกอีหยังล่ะ ดอกดาวเรืองพี่น้อง สวนเล็กๆของพี่การเนาะจ๊ะเนาะ อยู่ในบ้านก็มีได้พี่น้องคุณ อืม อยู่ในบ้าน ว่านดูดเงินก็มี มีว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุผู้สุคน มาพบพ้อกับช่องมาดามฝรั่งขี้นกจ้า เป็นจั่งใดแน่มื้อนี่ ฮ้อน ฮ้อนคักบ่พี่น้อง ทางบ้านเฮาคือสิคักอยู่ดอก อยู่นี่ก็คักคือกันพี่น้อง สามสิบสองอีกแล้วมื้อนี่ อื้อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน บ่ฮู้แนวอยู่แนวเฮ็ด กินข้าวก็บ่แบบบ่แซ่บเนาะ มันฮ้อน มันเหี่ยแตกเหี่ยแตนเบิดมื้อเนาะพี่น้อง อ่า ไปอั่น ไปร้านไทย ไปร้านไทยอะ ก็ไปซื้อได้อันนี้มาพี่น้อง สิให้เบิ่ง เห็นบ่ บักพริกพี่น้อง บักพริกแห้ง บักพริกแห้งอัน ถุงนี่นี่เกือบเกือบสามร้อยบาท แต่ว่ากินบ่เปลืองดอกพี่น้อง ใส่เทื่อละสองเม็ดก็เผ็ดจนว่าหูหลูบแล้ว อืม เพราะว่าบ่รู้นะ ได้ยินแต่อันเขาเจ้าว่าเนาะว่ากินยาหลาย กินยาอันนี้หลายมันเฮ็ดให้เพดานปากเรา หนังผนังปากเรามันบาง มันเฮ็ดให้เผ็ด เผ็ดแบบร้อนร้อนใหม่ใหม่อะ เวลากิน เวลากินเผ็ดๆเหงื่อก็จะแตกฟดออกมาเนาะ ฝรั่งสิถามว่า Onko pakko ก็บ่ pakko ล่ะ หมายถึงว่ามันจำเป็นเหรอที่คุณต้องกินเผ็ดๆให้เหงื่อแตกปานนั้น เดี๋ยวก็ตายว่าซั่นว่าลาวว่าน่ะ คันเลาเห็นเหงื่อแตกเหงื่อแตนนั่นแม่นโลด เลาสิฟ้าวมาบอกโลดว่าเดี๋ยวก็ตาย บ่ตายคือเก่า <laughs> อยากหัว โอ้ย มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานหม้องใหม่พี่น้อง ก็บ่แม่นหม้องใหม่ดอก เป็นงานของบริษัทเก่านี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าหม้องหั้นน่ะเขาสิพากันพักร้อน ช่วงนี้เป็นช่วงของคน คนอยู่นี่พักร้อนเนาะ พักร้อนคนละห้าอาทิตย์ บัดนี้เขา อั่น หัวหน้าก็ถามพี่การเนาะว่า เธอ อั่น คือของ อัน อันนี้เรา เอ่อ สัญญาแปด แปดเดือนพี่น้อง เซ็นสัญญาไว้แปดเดือน เธออยากพักร้อนบ่ หรือเธออยากเฮ็ดงาน เขาถามแนวนี้เนาะ ก็อยากเฮ็ดงานแหล้วเนาะ ก็ยังว่ามาดามขี้งกเนาะ ก็อยากเฮ็ดงานเนาะ ก็เลยบอกว่าฉันอยากทำงาน เลาก็เลยให้ไปเฮ็ด ให้หม้องเก่านี่บ่ต้องไปแล้ว ให้ไปหม้องใหม่ หม้องใหม่ก็อยู่ใกล้ใกล้บ้านนี่ล่ะค่ะ ย่างไป อั่น สิบนาทีก็ฮอด เหงื่อแตกเหงื่อแตน มื้อแรกก็ไป ก็ไปประจวบเหตุ เกิดเหตุ เกิดเหตุค่ะ อั่น กำลัง อั่น พัก อั่น พักเบรกดื่มกาแฟน่ะ นั่ง กำลังนั่งเว้ากันอยู่ อั่น ตัว อั่น สัญญาณไฟไหม้น่ะมันดัง ดังแรง ดังเข้าโสตประสาท อั่น เด็กน้อย อั่น ห้องหนึ่งนั่นกำลังนอนหลับหลับอยู่ก็ไปจก ฝรั่งจกเอาเด็กน้อยออกมา พากันแก่กันไปข้างนอก หัวหน้าเพิ่นน่ะ หัวหน้า อั่น พวก พวกดูแลเด็กน้อยน่ะ ก็มาบอกเราเนาะ ช่วยไป ไปช่วย อั่น ห้องข้างล่าง อั่น เอาเด็กออกมา ไปช่วยกัน ไปช่วยกัน ก็พากันแล่น ตาตีตาลานไปเอากันออกมา ก็บ่เห็นว่ามันสิมีไฟหม้องใดเดะพี่น้อง ก็บ่รู้คือกันว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะ หอบลูกจูงเต้าออกไปข้างนอก ไป อั่น ยืนแตกแซวแซวอยู่ โอ้ย งึดหลาย จักว่าเกิดอิหยังขึ้น บ่รู้ดอก เขาเจ้าเว้าภาษากัน คนขับรถดับเพลิงน่ะเขาก็มาฮอดเนาะ เด็กน้อยนั่นตาตีตาลานเห็นรถดับเพลิง โอ้ย คิดพ้อสมัยลูกเป็นเด็กน้อย โอ้ย นี่ล่ะ คิดพ้อ คิดพ้อสมัยลูกเป็นเด็กน้อย ตอนนั้นอยู่ อั่น อยู่ซอยสาธุประดิษฐ์พี่น้อง อยู่ซอยสาธุประดิษฐ์ เกิดเหตุจั่งซี้ล่ะ อั่น อั่น พี่การนั่น ไปเอางาน ไปรับงานตัด อั่น เศษด้ายกางเกงใน ไปเอา แล้วก็ล็อกบ้านขังลูกไว้ข้างใน เผอิญตรงกันข้ามกับหม้องบ้านที่อยู่น่ะ ไฟมันไหม้โรงงาน ไฟมันไหม้โรงงานเฮ็ดจักร เฮ็ดล้อจักรยานพี่น้อง ระเบิดปุ้มปุ้มปุ้ม รถดับเพลิงก็มา เทิงเฮลิคอปเตอร์มา อันนี้เห็นเท่านั้นแหละเขาว่าไฟ อั่น ไฟไหม้อยู่ อั่น หลัง อั่น ซอยโรงแก้วว่าซั้น แล่นเทิงแล่น เชื่อบ่แล่นจนเหี่ย เหี่ยวเหี่ยนำพี่น้อง เทิงแล่นเทิงเหี่ยวเหี่ย เทิงไห้ใจสั่นเป็นห่วงลูกหลาย แล่นมาฮอดฟ้าวเปิดกุญแจเข้าไป ขึ้นไปเทิงๆเห็นแต่ลูกพากัน <laughs> เห็นแต่ลูกชายสองคนพากันเอาปีบปีบเปล่าปีบกาวที่ว่าพ่อเพิ่นเอาทาสำหรับเฮ็ดบ่อหล่นเอาไปยืนง่อยเบิ่งพี่น้อง โอ้ย แม่นี่ใจสิขาด ย้าน ย้านลูกค่ะ ย้านลูกย้าน <laughs> ลูกบ่ย้าน ลูกก็ปีบง่อยเบิ่งเพิ่นแต่เห็นเฮาเท่านั้นล่ะแม่ แม่มาดูรถดับเพลิง มาดูเครื่องบิน เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ยเว้ามา ลวงอีกละมื้อนี้สิมาเว้าพี่น้องฟังว่า เมียฝรั่ง มีหนี้ติดตัวมาที่ฟินแลนด์ เป็นแสนค่ะ เป็นแสนพี่น้อง เป็นแสน เครดิตดีหลาย ถืกโกงแน่ ถืกหมู่โกง ถืกโกงแน่ เจ้าของสร้างเองแน่ค่ะ หนี้เป็นแสน หนี้เป็นแสน หมู่บางคนก็หมู่เพิ่นก็ว่าห้าปีแล้วทุกอย่างมันก็ตัดโลดบ่ต้องไปจ่ายมันคืน โอ้ยฮ้อน ห้าปีน่ะบ่ต้องไปจ่ายมันคืนเพิ่นว่า มันสิตัดเลยไปโลดไปอยู่เมืองนอกบ่ต้องย้าน บ่ย้านจั่งใด ลูกชายล่ะโทรมาแม่ อันมีหมายมาว่าแม่ต้องจ่ายหนี้เขาเท่านั้นเท่านี้เด้อ แม่ แม่ต้องจ่ายเด้แม่ติดหนี้เขาแม่อย่าบอกว่าบ่จ่ายเด้อเออลูกชายน่ะผู้มันอยู่บ้านอยู่ อ่า ตอนนั้นเพิ่นว่าอยู่สมุทรปราการอยู่เอื้ออาทรบ้านเอื้ออาทรแทนแม่เนาะ โอ้ย บัดนี้พอเฮามาอยู่นี่เฮาบ่ได้ภาษาพี่น้อง เฮาบ่ได้ภาษา พิการคันพิการคันได้ได้เงินเรียนหนังสือเนาะ เฮาเฮามาเซ็นสัญญาจดทะเบียนกับฝรั่งแล้ว เขาก็หาโรงเรียนให้เฮารัฐบาลหาโรงเรียนให้พอได้โรงเรียน เขาก็จ่ายเป็นเงินค่ากินค่ารถให้เฮาเดือนหนึ่งก็ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยูโรประมาณ สองสามหมื่นนั่นแหละพี่น้อง แล้วคร่าวๆไป ก็อยากเอาเงินตรงนั้นไปจ่ายหนี้ แต่เว้ากับฝรั่งบ่เป็นจักสิว่าจั่งใดก็เขียนเป็นตัวเลขไปให้เลาเบิ่ง เขียนเป็นตัวเลขแล้วไปเขียนอันใส่โทรศัพท์ว่า อันแปลนะแปลให้มันเป็นภาษาอันฟินแลนด์นะว่าฉันติดหนี้อยู่เมืองไทยฉันต้องจ่ายเขาทุกเดือนอิหยังซี้เนาะบอกเลาน่ะแหมโอ้ยแม่ ผมกำลังขึ้นพี่น้องผมร่วนหลายๆโอ้ นอกเรื่องไป <laughs> ผมสั้นเพิ่งเวิงเออมันสั้นไปโลดพี่น้องบัดนี้ อัน พอพอเราเบิ่งจำนวนเงินเนาะเบิ่งจำนวนเงินแล้วก็เบิ่งไอ้ อันสิ่งที่เราเขียนไปบอกเลาน่ะว่าเราต้องจ่าย อุ๊ย ฝรั่งหมึนฝรั่งบ่เว้านำ ศูนย์ ศูนย์ให้เรา แล้วก็เว้าบักหลายหนึ่งเว้าอิหยังบุซึ่งเราบ่รู้เรื่อง แต่ว่าเรารู้ล่ะเป็นการเว้าบ่ดีพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมึนน่ะหน้าเพิ่นแดงอืมเพิ่นสูน พี่การก็เลยโอ๊ย คันเขาเว้ามาเราก็ยังสิได้ตอบโต้ยังสิได้ฟังว่าแปลว่าหยังเนาะ อันนี้เว้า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 แบบ พ่อใหญ่เลาเป็นคนเว้ามาก เลาก็แฮ่งเว้าบัดนี้ ใจใจออกแล้วโอ๊ยอยู่นำบ่ได้ดอกคันสิเป็นแนวนี้ อือคันสิเป็นแนวนี้อยู่นำบ่ได้แล้วฝรั่งเป็นแนวนี้บ่ไหวแล้วพี่น้องแค่ได้ยินแค่นี้ ทั้งๆที่เราบ่ได้เอาเงินเลาเดะเพราะว่าพี่การบ่เคยคิดว่าสิมาเอาเงินเลาเพื่อไปจ่ายหนี้เดะพี่น้องเป็นความสัตย์จริงเพราะหยังติเพราะตอนแรกที่เขาเชิญเรามาน่ะสามอาทิตย์น่ะเรารู้แล้วสถานการณ์เป็นแบบใด พ่อใหญ่เลาบ่มีบ้านเป็นของเจ้าของ เลาเช่าบ้าน เลาเช่าบ้านอยู่ แต่ตอนที่พี่การมาน่ะ เลาบ่ได้เฮ็ดงาน คืออันนั้นเราบ่เข้าใจดอกเอาไว้คลิปหน้าสิเว้าสู่ฟังเนาะ เลาสูนแรงเรารู้แล้วว่าเลาบ่มีเงินเพื่อสิมาช่วยเราจ่ายเราก็ต้องเอาเงินตรงนี้แหละเงินเรียนหนังสือนี่แหละจ่ายคืนแต่เลาน่ะเลาบ่ได้คิดคือเรา เลาสูนเลาบ่ได้ ฟังเด้อ สูนหน้ามืดตามัวว่าบั่งซั้น มาดามใจพี่การใจออกอยากเมือบ้าน อยากเมือบ้านบ่อยากอยู่แล้ว ซังซังฝรั่งสูนใส่ ทั้งๆที่บ่แม่นเงินเจ้าของก็มาสูนใส่นั่นน่ะพี่น้อง เราบ่ว่าสิเอาของเพิ่นดอกโอ๊ยสะพอแม่นสิไปเอาเงินเพิ่นคืออั่นเมียฝรั่งคนอื่นนั่นบ่ว้ายอย่าสิคิดอย่าสิคิดเจ้าอย่าหวังละประมาณนั้น <laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ มาดามฝรั่งขี้นก ติดหนี้มาจากเมืองไทยฝรั่งไม่ยอมจ่าย ฝรั่งไม่ยอมฝรั่งศูนย์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังแล้วก็คลิปหน้าสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่า อยู่กับ ฝรั่งนี่หลายเรื่องพี่น้องหลายเรื่อง บางที่นะบ่อยากอยู่นำเลยแหละ พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปหน้ามันแน่นอนจ้ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามขี้นกด้วยเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย